ค่ะบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสใหญ่แห่งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็ได้ไลฟ์สดนะคะพาไปดูสถานที่ที่จะเตรียมเปิดงานเปิดวงค่ะก็คือวงหมอลำซิ่งโตเกียวหมอลำซิ่งวันเปิดวงก็คือวันที่ 23 ก็คือวันนี้นี่เองนะคะซึ่ง เป็นการเปิดวงครั้งแรกเลยนะคะของโตเกียวลำซิ่งเพราะว่าทางด้านบอสบิ๊กแกได้จัดตั้งวงหมอลำซิ่งขึ้นมาโดยนำทีม โดย ครูจูนนี่นะคะหมอลำฝ่ายหญิงแล้วก็มีน้ำอูนค่ะน้ำอูนก็คือหมอลำฝ่ายชายนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีเหวินด้วยค่ะเหวินก็เป็นนักร้องลำซิ่งเหมือนกันเนาะทุกคนซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยพาดูสถานที่เป็น โรงเรียนนะ ในตำบลพลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ และก็ได้จัดที่สนามกีฬาของโรงเรียนบ้านพระคือนะคะทุกคนซึ่งสถานที่จัดนี้กว้างมากเลยค่ะทุกคนงานนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ให้ฝ่ายประสานงานไปติดต่อกับโรงเรียนนะคะเรื่องสถานที่แล้วก็ในการไปจัดงานนี้ไม่ได้จัดฟรีๆนะคะ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ช่วยบำรุงสถานที่ด้วยก็คือได้ให้เงินกับทางโรงเรียนเพื่อบำรุงสถานที่ด้วยนะคะซึ่งงานนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ค่าจัดงานนี้ก็หมดเป็นแสนเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งใครที่ไปชมที่หน้างานก็คือชมฟรีนะคะเรียกได้ว่าสถานที่ เป็นลานกีฬาของโรงเรียนนั้นนะคือกว้างมากสามารถรองรับผู้คนได้เป็นอย่างมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็สถานที่โดยรอบๆนะคะภายในบริเวณโรงเรียนเนี่ยก็จะมีที่จอดรถค่ะ ที่จอดรถก็คือกว้างแล้วก็จะมีบริเวณวัดที่อยู่ข้างๆด้วยนะคะได้ยินข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะไปคุยกับสถานที่ก็คือวัดด้วยเรื่องการ ขอจอดรถสำหรับคนมาดูหมอลำซิ่งด้วยนะคะซึ่งคือสถานที่เนี้ย โรงเรียนบ้านพระคือเนี่ยเคยจัดงานหมอลำวงใหญ่มาแล้วค่ะทุกคนใช่เป็นสถานที่ที่เหมาะสมมากๆเลยนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็พูดเอาไว้ว่าโอ้โหงานนี้แบบขอ FC มาดูหน้างานสัก 3,000 คนก็พอหรืออาจจะมากกว่านั้นหรืออาจจะเป็นหมื่นก็ได้นะทุกคนเพราะว่างานนี้ชมฟรีไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เก็บบัตรนะจ๊ะงานนี้ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนมาลัยให้ ศิลปินหรือ คนในค่ายก็เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะมีช่องทางในการที่จะ ให้มาลัยนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่อยากจะไปให้ทิปให้มาลัยหน้าเวทีนี้ก็ไปได้เลยนะบอสบิ๊กบอกค่ะโอเคค่ะทุกคนงานนี้จะต้องมีให้ชมฟรีทางออนไลน์แน่นอนเลยนะคิดว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการแสดงนี้เริ่มตั้งแต่ 3 ทุ่มถึงตี 2นะทุกคนนะ งั้นก็รอรับชมทางหน้าเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็แล้วกันนะคะวันที่ 23 นะ ไลฟ์สด โตเกียวลำซิ่งค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ